กล่าวถึงประวัติสำรับเจ้า ชาววัง สวนสุนันทาเมื่อครั้ง เล่นน้ำ เจ้าน้อยใหญ่เสด็จนาง เรือเล่น ชิมเครื่องเสวยเลิศล้ำ ว่าน้ำพริกลงเรือ คุณจอมสดับท่านได้ เนรมิต จับเครื่องเชิญมาประดิษฐ์ เสกสร้าง ข้าวน้ำพริกจับจิตใจอยู่ สร้างชื่อเสียงแผ่กว้าง อร่อยทาง แผ่นดินทอง พริกขี้หนูกะปิพร้อม น้ำปลา กลีบกระเทียมพริกชี้ฟ้า สด ร้อน มะเขือเปราะผักชีพา หวานกรอบ มะนาวมะตาลตาลปึกก้อน คลุกเคล้า ตามควร ปลาดุกฟูช่อนเนื้อ ลงเรือตาม ทั้งไข่เค็มครบความ รสล้อม หมูหวานอุ่นหวานสามชั้นเลิศ เปรี้ยวเผ็ดเค็มพรังพร้อม เสวยแล้ว คะนึงถึง ผสมรวมคลุกเครื่องเคล้า ครัวทำ รสชาติสามรสล้ำ กล่อมให้ เครื่องสำรับเสวยจำ ตามเสด็จ น้ำพริกลงเรือมอบไว้ ราดได้ ทานตาม
เคซีนหนึ่งช็อตสามเทคหนึ่ง
น้ำพริกลงเรือน้ำพริกชาววังมาเถอะมาฟังวิธีการปรุง กะปิหมูหวานเปรี้ยวเค็มสะดุ้งเผ็ดหวานเจอรุงหอมฟุ้งกระเทียมชี้ฟ้ามะเขือปลาดุกฟูเตรียมเพิ่มไข่เค็มเปี่ยมโภชนาการมะนาวผักสดสามรสหอมทานอร่อยสรานอาหารไทยๆตำรับโบราณหยิบมาปรุงใหม่ของติดคนได้สร้างสรรค์รสมืออร่อยกลมกล่อมนั้นคือน้ำพริกมีชื่อลงเรือเรื่องลือโด่งดังปังกลายเป็นที่ชิดหน้าชูตาอาหารร่วมสมัยส่งออกเหนือใต้ความเป็นไทยสุดพลังลงทั้งเรือพายเรือดูในเจริญหอกันแล้วน้ำพริกมันขังเมนูปรับได้คลุกเคล้าทานกันออนไลน์ทุกครั้งสั่งได้สั่งดีอร่อยสดๆชิมกันน้องพี่ปังโปรเยทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลา